อันนี้เป็น คลองสิบห้านะครับ เขาเพิ่งปล่อยน้ำมา น้ำแดง ไม่รู้ว่ามีปลากดหรือเปล่านะ แต่สวยมากน่าตกปลามากเลย มันจะมีนะนะไอ้ฝั่งตรงข้ามครับเขายิงเขายิงปลานะเราก็มันเป็นปืนนะครับเราก็เดี๋ยวถอยลงไปข้างล่างข้างหลังครับ ไม่ไม่ขึ้นมาตกข้างบนครับ ไอ้เหี้ย ได้ปลานี่เซยครับ เฮ้ย ก็ สวัสดีครับ พี่ๆนะนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auddy เที่ยวกินบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาตกปลานะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้ก็วันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับก็ผมวันนี้ผมมีโอกาสนะครับก็ลองมา ตก คลองธรรมชาติดูนะครับ คลองสิบห้านะครับลำลูกกาคลองสิบห้า พอดีว่าเมื่อกี้ผมไปดูตรงสะพานประตูน้ำมานะครับ พี่ๆเขานั่งยิงปลากันนะครับ ผมก็เลยเข้าไม่ได้นะครับผมก็เลยมา หมายเดิมนะครับที่เคยมาลง ที่เคยมาลองลงปรากฏดูครับแต่ตอนนั้นน่ะน้ำน้ำอ่ะ ยังไม่ไหลครับคือน้ำแดงยังไม่มาแต่ตอนนี้น้ำเขาปล่อยมาแล้วครับมันก็จะมีพี่ๆหลายท่านนะครับที่ ตกอยู่ละแวกฝั่งนี้นะครับอยู่ข้างบนมีมีท่านหนึ่ง ผมก็เลยลองลองมาลงที่เดิมดูนะครับ เพราะว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขายิงปลานะครับก็คือไม่อยากเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปกวนปลาพี่เขา ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง เบ็ดอยู่สามคันนะครับ ผมจะใช้ลงหน้าดินอยู่สองสองคันแล้วก็ผมจะตี เหยื่อหมัก เหยื่อปลากดนะครับคันหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมประกอบเบ็ดแล้วก็ เดี๋ยวจะผสมลำผสมเหยื่อนะครับดูนะครับแล้วก็ จะลองจะลองลงดูนะครับวันนี้ ว่าวันนี้จะหมานไหมนะครับ เออหลังจากที่แบบว่า ผมหาที่ตกอะครับมันไม่ค่อยได้เพราะอยู่ในเมืองนะครับ เพราะว่าเหยื่อปรากฏอะครับมันจะหมดฤดูกาลก่อนเดี๋ยวผมต้องมารีบใช้ครับตอนแรกว่าจะไปบ่อตกปลาแหละ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมลงเหยื่อแป๊บนึง เอาละครับเพื่อนๆ ผมจะลง ไปสองคันก่อน ครับเพราะอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมซ่อมก่อน คันที่จะลงปรากฏอ่ะ ก็ไม่ต้องตีไปไกลใกล้ๆนี่เอง อันนี้แหละ น้ำไหลนะครับ โอ้ลืมใส่ตะกั่ว คือน้ำไหลต้องเปลี่ยนใหม่ครับผมต้องใส่ตะกั่ว คันนี้ลืมใส่ตะกั่ว ต้องสลับ คันนี้ไหลไปนะ มันเหมาะกับตีปรากฏมากกว่านะครับน้ำอะไรเงี้ย นี้ใส่ตะกั่วเม็ดนึง สลับเสากันนะ สายไขว้กันไหมล่ะ สลับคันขึ้น คันเล็ก เช็คดูนะครับว่ามันจะเข้าป่ะใส่กระดิ่งไว้ ส่วนคันเล็กผมจะ ผมจะซ่อมก่อนนะครับ พอดีว่าไกด์ตรงปลายมันพังครับ ตอนนี้ผมก็ ลงเหยื่อครบหมดแล้วนะครับ ก็สองคันนี้จะเป็น หน้าดินนะครับ ลำส่วนคันนี้คันเล็กเนี่ยครับ ผมลง เหยื่อปรากฏครับ มาลุ้นกันนะครับว่าคันไหนจะเข้าก่อน คันนี้คันคันริมฝั่งนี้ก็จะเกี่ยว ขนมปังด้วย ลุ้นหวายนะครับ ว่าจะมีตัวไหม น้ำแรงอยู่นะครับข้างล่าง แรกนึกว่าน้ำมันไม่ไหลมันไหลน้ำแรงไหลแรง จะลองอ่อย ดูนะครับ เหยื่อก็หลายสูตรเกิน นี้เหยื่อ เปรี้ยวเด้อ ไปเรียกปลากัน เราไม่เคยมาตกนะครับ ลองอ่อยดู เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม้หน้าจะไม่ตีไปไกลครับจะตีแค่ฝั่งเนี่ย ว่ามันไหลครับ ก็จะมีคันกลางนะครับที่ผมไม่ได้ใส่ทุ่นมันก็จะ น้ำพัดเหวี่ยงหาฝั่ง <coughs> เดี๋ยวรอให้เหยื่อหมดก่อนครับผมจะเปลี่ยนมาใส่ตัวตะกั่ว ก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรใต้น้ำ ถ้าดวงดีก็มีปลาเข้านะครับตอนนี้ มาลุ้นกันนะครับ วันนี้เราจะแห้วไหม หมายกับหมายธรรมชาตินะครับ ปรากฏตอดแล้วครับกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ถ้าปลากดเข้าดีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน มาลงปลากดสองคัน ปรากฏขยงสังขวาสนะครับ น่าจะมี คือมันไม่ใช่ประตูน้ำนะครับ มันก็ ปลาก็วิ่งกันไปนู่นนะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาเลือด เลือดลงผมกลัวปลาปลาเก็ดจะไม่เข้าเลย เราดูก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนตอดแล้วนะ ไม่สั่งก็ว่าก็กดอ่ะ เข้าดีก็น่าจะได้เล่นกดครับวันนี้ เหยื่อเยอะครับเหยื่อเยอะ ผมกลับมาจากบ้านผมก็ทำไว้นะครับ กลับมาจากบ้านที่ผมไปตกไอ้ตรง แม่น้ำครับผมกลับมาผมก็เลยทำไว้ มีเยอะเลย กลัวมันหมดฤดูกาลก่อนนะครับผมก็เลย มาตกวันนี้ เสียงดังมากเลย นี่ผมก็เปลี่ยน เป็นลง ปรากฏสองคันแล้วนะครับ จะเหลือแค่ ตกนาดินเฮ้ยมาแล้วครับนะคันแรกมาแล้ว เหลือแค่ตกนาดินคันซ้ายสุดนะครับเป็นลอกเบ็ด นั่นนะครับป่า เขาแล้ว ไม่แน่ใจนะขยงหรือสังกวัตนะ นะ เอาแล้ว น่าจะมาถูกทางแล้วครับ เดี๋ยวตัวนี้ติดกระดิ่งน้ำ เฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้ยะ เสย ได้ป่านี่เสยครับ เฮ้ย อืม เต็มเต็มเลย สัตว์ประหลาด เจ้าว่ามันกินได้นะครับปลานะบ่รู้กัน ของออดๆที่ปรากฏแหละ กินไงครับกด ไม่แห้วนะครับ ถือว่าได้อยู่ เห็นเขาเจ้ากินอยู่นะครับแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดบ่ มีตัวแอบเข้ามา ติดเบ็ดนะครับ ตัวหนึ่งเป็นกระมัง ไซส์กำลังน่าทอดเลยครับ ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ ตัวนี้ ก็คือหลงเข้ามาพอดีจะเก็บเบ็ดเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ก็เห็นตัว เป็นแต้มที่สองของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อเราไปลุ้นกันอีกทีนะครับ ช่วงบ่ายๆ อ่าปลาจะเข้า เหยื่อห่างๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเข้าเลยก็ว่าได้ครับ ช่วงบ่ายๆเงียบเลย สรุปมื้อนี้ครับรอดแห้วนะครับ มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้นะครับ นี่ครับ ได้ปลาอิหยังก็ซัคเกอร์ป่ะ ซัคเกอร์ กับกระมังตัวหนึ่ง ก็สิปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่าบ่รู้สิเฮ็ดหยังเอาไปเฮ็ดหยังกินครับสองตัวหนึ่ง ไป ตาสูบเบิ่งเครื่องขาดเอ้า ได้สองนอสองดอก สองตัวแล้วครับมื้อนี้ ปรากฏกระตอดรู้แต่ว่า บ่คาบเบ็ด ได้แค่ สองตัวนะครับมื้อนี้ ก็ถือว่ารอดแห้วครับ ก็สรุปนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาสองตัวนะครับ ก็ มันก็บ่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าปกติ มันสิมีคนตกหลายกว่านี้บ่ค่อยมีคนมาตกแสดงว่าปลาบ่เข้า ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับสองตัว มันเข้ามันเข้าเบ็ดเราอยู่แต่ว่า มันอาจสิตัวน้อยจั่งซี้ครับแล้วคันคันผมมันแข็งนำ ผมก็บ่รู้ว่าสิวัดตอนใดนะว่ามันแข็งโพด มันก็ตอดอยู่ก็เห็นว่ามันตอดอยู่บัดนี้ไอ้ สำหรับมื้อนี้ก็ ผมก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้นะครับ คันเพื่อนๆชอบ มักไอ้ คลิปตกปลาแบบนี้ก็ อย่าลืมกดนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ หรือเพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ หมายธรรมชาตินะครับอะไรหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ คันเรามาบ่อยๆครับป่ามันมันก็อาจสิเข้าดีอยู่ครับเพราะว่า อันนี้ผมก็มาครั้งแรกเนาะ มาครั้งแรกแล้วมาตี <coughs> หน้าดินพอตีลงไปปุ๊บก็ถือว่ามันโอเคนะครับมันป่ามันเข้าอยู่ คันได้ซ้ำทุก ทุกอาทิตย์นี่นะครับโอเคนะ เดี๋ยวผมสิ มาดูดูครับไอ้ตรงนี้เพราะว่าให้มันหูจักเหงื่อนะ ก็ถือว่าโอเคบรรยากาศครับแต่ว่าเสียงดังแน่นะ เสียงเสียงรถเสียงหยัง <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ